Hands up everybody. Tonight performing by Alicia Song.
ก็ไม่ได้เอ็กอะไรอยู่แล้วครับโอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับผมนายชัยนะครับวันนี้ก็จะพามาทำการ test GPS เจ้าโซนิคนี้กันนะครับผมเป็นโซนิคซูเปอร์บลูครับผมตั้งชื่อเองนะอันนี้ชื่อซูเปอร์บลูนะ ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้ดีนะเดี๋ยวให้ดูทรงรถกันครับผม ทรงก็จะประมาณนี้ครับผม อาร์มยนต์ครับผม เกียร์1 2 3ตัดโคตรไวครับ สเตอร์ก็14 36นะ อันนี้เอา สเตอร์เอาวิ่งท้ายๆครับผม เดี๋ยวเราจะมาบอกเสร็จเครื่องกัน เสร็จเครื่องก็เป็นลูก61วาล์ว26 30ครับผม มี cam มีสปริงคลัตช์ครับผม อันนี้ โคลูก60ไม่จำเป็นต้องทำวาล์วโตก็ได้ครับผมวาล์วเดิมก็วิ่งไหวครับผมอันนี้คือ ฝาเก่าของผมเสียนะก็เลยได้ สับฝาใหม่มานะอันนี้คือผมทำเผื่อเลยไว้เลยนะครับผม ว่าจะทำ อนาคตข้างหน้าก็จะทำชัดครับผมคันนี้นะ จะทำลูกโตๆกว่านี้ครับผมท่อใบนี้ก็จะขายแล้วนะเป็นท่ออ้วนอันนี้โครงเงินตัวนะ จะเอามาซื้อเว็บ125นะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ไม่ให้เสียเวลาก็ ไปดูกันเลยครับผม มาดูครับว่าคันนี้จะวิ่งได้กี่ G กันครับผม คืออันนี้ เรียกได้เลยว่า รถไม่ค่อยวิ่งครับผมคือเครื่องไม่ค่อย smooth กันครับผม cam เป็นของตลาดทั่วไปนะ ประมาณ300กว่าบาทคือ cam ของเขาไม่ค่อยดีครับผม อันนี้คือสั่งแยก อะไหล่มา แต่ละชิ้น มันไม่ใช่เจ้าเดียวกันครับผม คือ อันนี้เป็น วาล์วโตนะครับผมแล้วก็หัวนูนด้วยครับถ้าเป็น หัวแบนมันจะวิ่งดีกว่านะถ้าเป็นหัวนูนมันจะ ช่วยในเรื่อง ระเบิดยากครับผมหัวลูกสูบไปยากครับก็คือ ประมาณนี้ครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับผมว่าจะวิ่งได้สักกี่จีกัน
เรามาดูกันนะครับว่าโซนิคนายชัยจะวิ่งได้กี่กันนะครับ เราจะรอกันอยู่ตรงนี้ครับ มา เราชม มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
123ครับ123ครับดูครับ วิ่งได้แค่นี้เลยครับลูกเดิม ไปไม่ไหวครับ น้องเอ็กเอ็กครับ
ไปดูยังไม่ชัดยังไม่ชัด ชัดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับผม
สุด
โอเคครับเราก็มาสรุปกันนะครับผมก็คือวิ่งอยู่ประมาณ123 GPS นะครับผมหน้าไม้ก็ได้อยู่ประมาณ100 103 104ได้ครับผม คือ ถ้าเซตใหม่วิ่งดีกว่านี้แน่นอนครับผม มีให้เห็นครับประมาณ103 104 G ครับ คืออันนี้ เครื่องไม่ค่อย smooth กันครับผมคือกำลังอัดไม่พอนะ ฝาวาล์วก็เป็นวาล์วโตนะครับผมลูกใส่300นะ61วาล์วโตครับผม คือลูกขนาดนี้ก็คือไม่ จำเป็นต้องทำฝาวาล์วโตก็ได้นะวาล์วเดิมก็ ไหวนะครับผม คือ วาล์วขนาดนี้ก็เหมาะสำหรับรถทำชักนะก็คืออย่างว่าเลยครับ ฝาอันเก่าผมเสียนะ บาวมันสุดก็คือเลยต้องเปลี่ยนใหม่ ผมก็ได้ทำเผื่อไว้เลยนะ ให้เสร็จใหม่ครับผม พอร์ตทั้งไอเดียเสียก็เป็นพอร์ตเดิมนะครับผม มันขึ้นช้านิดนึงนะถ้าเปิดพอร์ตไอเดียเสียก็จะขึ้นไวกว่านี้นะ ก็ ฝากติดตามคันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ลงไป25ให้ดูบ้างครับผมก็วิ่งดี ดีอยู่ครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผม
Without trying, without trying. And how will we ever see if we're meant to be? It's heaven, it's heaven. That we're meant to be. We are, we're meant to be. That we're meant to be. We're meant to be.